ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงส่วนเสริมนะครับผมจากคลิปที่แล้วยิงแอดเรื่องรถยนต์ใน สิบ นาทีนะครับ ในส่วนนี้เราจะมาเพิ่มของส่วนการมีส่วนร่วมเข้าไปด้วยนะครับ จะเป็นยังไงมาฟังกันครับ เราจะมาพูดถึงการสร้างข้อความแบบมีส่วนเสริมนะครับ เสริมจากการยิงข้อความจากคลิปที่แล้วนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับ กดสร้างครับ เลือกข้อความและการมีส่วนร่วม ชื่อแคมเปญตรงนี้จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เขาไม่บังคับนะครับ กดสร้างด้วยตัวเองครับ ดำเนินการต่อ หลังจากนั้นมาเลือกวัตถุประสงค์ครับ เลือกข้อความและการมีส่วนร่วม เปิด ซี บี โอ ใส่งบประมาณครับ หลังจากนั้นกดถัดไปครับ เลือกการทำบนโฆษณาของคุณนะครับ ตรงนี้จะมีหลายส่วนนะครับ ผมจะเลือกการมีส่วนร่วมกับโพสต์ครับ เพิ่มจำนวนโพสต์ให้ได้มากที่สุดนะครับ มาตั้งเวลาครับ ผมจะตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าเสมอนะครับผม เพื่อให้มันประมวลผลและแอดมันจะวิ่งทันทีนะครับ ส่วนตรงกลุ่มเป้าหมายนี้ผมจะใช้กลุ่มเป้าหมายเดิมจากการที่ผมยิงข้อความจากคลิปที่แล้วนะครับผม เพื่อไปดันของเก่านะครับ ให้มันมีความถี่มากขึ้นครับ หลังจากนั้นตำแหน่งที่จัดวางครับ เลือกกำหนดเองนะครับ ผมจะเลือกแค่ สาม ที่เหมือนเดิมครับ เลือกฟีด Facebook แล้วก็ Marketplace ครับ และอันสุดท้ายก็คือช่องการค้นหานะครับผม ผมจะเลือกไว้แค่ สาม อันเหมือนเดิมครับ จากนั้นกดถัดไป ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ เลือกโพสต์ ใช้โพสต์เดิมนะครับ ตรงข้อความนี้ผมจะเลือกใช้ที่มีอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับผม ง่ายมากครับ แค่นิดเดียวเอง เรามาพูดคุยหลังจบคลิปกันครับ ในส่วนนี้จะเป็นแค่ส่วนเสริมนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นโพสต์การยิงข้อความของเราไม่ให้มันเงียบนะครับ ให้มันมีการถูกใจหรือว่าการแชร์การคอมเมนต์ไว้ตลอดครับ พอโพสต์มันขึ้นหน้าฟีดอยู่ตลอดทีนี้ก็จะมีคนส่งข้อความหาเราที่เพิ่มมากขึ้นครับ ในส่วนการยิงมีส่วนร่วมนี้เราไม่ต้องใช้งบเยอะนะครับ หรือบางท่านอาจจะใช้การยิงมีส่วนร่วมเพื่อเป็นการ test ad ก็ได้นะครับ แต่ก็ตั้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบ บาท ถ้าเกิด test ตัวไหนที่มันดีหรือมันมีราคาถูกแล้วนะครับก็ลองเปลี่ยนไปยิงเป็นข้อความดูก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ครับ การยิงมีส่วนร่วมสามารถใช้ได้หลายรูปแบบอยู่ที่การถนัดครับ แต่สิ่งที่ผมแนะนำก็คือผมจะเอาไว้ดันโพสต์แค่นั้นเองนะครับ เพื่อให้โพสต์การทำโฆษณาของข้อความตัวหลักของเราไม่เงียบนะครับ ยังไงผิดพลาดประการใดฝากไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม